สวัสดีครับ ปี้ๆน้องๆชาว YouTube ทุกๆท่านครับผม วันนี้วีจะพามาดูการปลูกปะแตงญี่ปุ่นครับ แต่อันนี้คือ
แต่ขี้ข้าก
<laughs>
แตงข้างคาก
นี่คือ แตงที่เพาะไว้ครับผม สิบถึงสิบสองวันนะครับเนาะ วันนี้กับพอพอ ไอ้ไอ้พี่ๆเขาปลูกครับผม นี่ก็ปลูกบัดแตงครับ แล้วพูดก็ไม่โคคุดดินครับผม แหมกี่เดือนเลยครับนี่ผลผลิตจะออกครับ
สิบวัน
เดือนเกินครับ
เย็นครับสามสิบวันครับ
สำหรับไอ้บ่าวที่กำก้าปะแตงท่านไม่ได้ปลูกครับผมกำก้าปะแตงทรงอย่างเดียวครับ พวกเราครับไปว่าอย่างดกๆว่าครับ คลิปนี้วีจะพูดภาษาบ้านวีนะครับเนาะภาษาเหนือ <laughs> นี่ครับมาดูวิธีการปลูกครับผม เสื้อเหลืองนี่เขาเบอร์เอ่ยจือแล้วครับบ้านเดียวกันครับผม <laughs> เสื้อแดงนี่เจ้าของสวนครับผม ปเลี้ยงไงครับ
ก็เรียงใหญ่ใจสปอร์ตครับ มาแล้วครับ
ปเลี้ยงใหญ่แก่เฉพาะครับบึ้ดไปแล้วกินแกงข้าวมนครับผม <laughs> ปเลี้ยงใหญ่บอกว่าบึ้ดไปแรง ปิ๊กบ้านไข่บ้านมันครับมาเลี้ยงครับงานนี้ครับผมปลูกแล้วปิ๊กบ้านไข่บ้านมันครับน้ำเย็นมาแล้วยังมาเลี้ยงครับ <laughs> สำหรับคลิปนี้วีมาถ่ายทำให้เพื่อนดูก่อนนะครับอีกประมาณเดือนครึ่งเราจะมาดูผลผลิตกันนะครับว่าผลของแตงกวาญี่ปุ่นครับ
ไปเอามาให้จำต้น
นะครับบางคนก็บางคนก็ปลูกครับบางคนก็เต้าครับผม ใครที่เข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Wee Channel ด้วยนะครับ นี่ครับช่วยกันปลูก ทางนี้ก็ปลูกครับ ทางนู้นก็ขุดหลุมครับผม บรรยากาศกลางต้งกลางนาครับเย็นสบายครับผม แต่ตีเปิ่นใส่หมวกที่บดกัวห้อนครับกัวผิวเสียครับผม
ว่าบ็อกเกอร์ไหนมายืนถ่าย
อันนี้ที่เดินไปนี่ทหารพรานครับ ทหารพรานครับห้ามมีเรื่องครับ ฟังชื่อเป็นทหารพรานนะครับ เสื้อลายนี่กับไข่บูฮู้ครับ บ้านเดียวกับผมเนี่ยครับ สำหรับคลิปนี้วีก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้วีด้วยนะครับ ประมาณอีกเดือนครึ่งเราจะมาดูผลผลิตกันนะครับขอบคุณครับ